สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ ที่สิบสองพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับ เช้านี้คนเกษตรก็จะ มาตามดู ขนาดของลูกขนาดของผลทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็เป็นทุเรียนสาว ที่ได้ ฝึกออกดอกนะครับ อายุสามปีกว่าๆก็จะมาติดตามดูนะครับ ขนาดของผลขนาดของลูก หลังจากดอกบาน วันนี้ก็ ห้าสิบวันนะครับ หลังจากดอกบาน มาห้าสิบวันนะครับ ตอนนี้ก็มีการ แตกใบอ่อนนะครับ แตกใบอ่อนออกมานะครับข้างบนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการพ่น เกี่ยวกับทางใบนะครับ พ่นให้เหมือนเดิมนะครับ เป็น สี่ยี่สี่ยี่หก บวกกับสาหร่ายนะครับ ส่วนทางดินก็จะเป็น สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ ที่ให้ทางดินนะครับ มาดูนะครับ ก็เหลืออยู่ลูกเดียว เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองเลี้ยงดูนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นคลิปที่ไม่ยาว มาติดตามผล ดูขนาดของ ของลูกนะครับ นี่ครับ ขนาดของผลก็จะ ประมาณนี้นะครับ น่าจะ ประมาณกำปั้นนะครับ ครับอาจจะ เริ่มที่จะใหญ่นะครับ เริ่มที่จะโตกว่ากำปั้นนะครับ ครับ อายุห้าสิบวันนะครับ ขนาดของขั้วนะครับ ก็ถือว่า โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลักษณะของหนามก็มีสีเขียว สีเขียวปกตินะครับ ครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ขนาดกำปั้นนะครับขนาดประมาณนี้แหละนะครับ เริ่มโตขึ้น ดูแขนงนะครับ แขนง ก็ เป็นยอดนะครับ ยอดออกมานะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ เลี้ยงแขนง เลี้ยงไปด้วยกันเลยนะครับ จะเป็นอย่างไรก็ ติดตามดูนะครับ ดูใบนะครับใบอ่อนแตกใบอ่อนข้างบนนะครับ ช่วงที่ผ่านมาแดดก็ร้อนนะครับอากาศร้อน ก็มามีฝนตก เมื่อ สองวันที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานก็ตกนะครับตอนเย็น แต่ตกไม่แรงแต่วันก่อนตกแรงนะครับ การให้น้ำนะครับ การให้น้ำก็ให้ ให้มีความชุ่มนะครับ ให้มีความชุ่มตลอดนะครับ ก็เป็นการให้เช้าเย็นนะครับ ตอนที่ฝนไม่ตกนะครับ ให้เช้าแล้วก็มาให้ตอนเย็นนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากครับมาติดตามขนาดของผล เนี่ยฝั่งนี้มันจะ ฝั่งด้านนี้มันจะ เหมือนจะ นี่ครับ เหมือนจะเบ่งนะครับ ครับผมประมาณนี้แหละนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ